ปฏิทินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมมีข้อมูลเกี่ยวกับปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังนะครับครับก็ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเขาจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยโอนเข้าบัญชีให้ในวันเดียวกันนะครับก็คือวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะโอนให้วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาจะโอนให้วันอังคารที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนเมษาเขาจะโอนให้วันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เดือนพฤษภาหกสามเนี่ยเขาจะโอนให้ในวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับเขาจะโอนให้ในวันพุธที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาโอนให้วันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เดือนสิงหาหกสามเนี่ยเขาก็จะโอนในวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเขาจะโอนให้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจะสังเกตดูจากตารางที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเขาจะเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่เขาจะไม่โอนนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะโอนประมาณวันที่ สิบอะครับบวกลบเนาะถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับใครที่รอเงินสวัสดิการของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับที่แจ้งหมายเลขบัญชีไปแล้วนะครับเขาก็จะโอนเข้าหมายเลขบัญชีให้ท่านนะครับตามวันเวลาที่กำหนดนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโอนตามปฏิทินการทำงานนะครับของกรมบัญชีกลางนะครับแต่ว่าเขาก็จะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบอีกทีนึงนะฮะอันนี้ก็สบายใจได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมเนี่ยครับท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลเยียวยาให้กับผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะฮะผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่มุมบนของหน้าจอได้เลยนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดที่ผมได้พูดคุยไว้ในคลิปนั้นให้นะฮะแล้วก็หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาอีกว่าตอนนี้สำหรับเด็กแรกเกิดเนี่ยยังสามารถลงทะเบียนได้ไหมแบบนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะครับถ้าท่านเข้าหลักเกณฑ์นะฮะก็สามารถไปยื่นที่เทศบาลหรืออบตใกล้บ้านท่านได้เลยนะฮะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ